ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 817 พบเจอคนรู้จัก ขณะที่เย็นเฉิงตงถูกลูกน้องหามขึ้นไปบนภูเขาฟูจิก็ได้ยินเสียงตะโกนคนจีนมากมายตะโกนออกมาพร้อมกัน ในเหตุการณ์นั้นทำให้เย็นเฉิงตงตะลึงงันไปเลย เสียงของคนนับสิบล้านคนที่ตะโกนออกมาราวกับดังกึกก้องไปทั่วโลกเสียงอึกทึกฮึกเหิมดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง พวกหัวขโมยบางคนที่อยู่ตรงนี้คงตกใจกลัวจนล้มกลิ้งไปบนพื้น พระเจ้าคุณชายฉีไม่ได้หลอกฉันจริงๆด้วย ชีวิตนี้ฉันยังไม่เคยเห็นเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนเลย ถ้าหากพลาดเหตุการณ์นี้ไปจริงๆฉันคงเสียดายไปตลอดชีวิต เร็วเข้ารีบหามฉันเข้าไปเย่นเฉิงตงตะโกนใส่ลูกน้อง คุณชายครับเข้าไปไม่ได้ครับคนมากเกินไปลูกน้องเอ่ยพูดด้วยสีหน้าหนักใจด้านหน้าผู้คนเบียดเสียดกันทุกคนต่างอยากขึ้นไปบนภูเขาจึงไม่มีใครยอมหลีกทางให้ใคร คิดหาวิธีเอาสิที่นี่มันไกลเกินไปมองไม่เห็นยอดเขาเลยสักนิด รีบคิดหาวิธีเร็วเข้าต้องขึ้นให้ได้เย่นเฉิงตงเอ่ยพูดด้วยสีหน้าร้อนใจ ลูกน้องสองสามคนได้แต่ฝืนยิ้มแล้วสบตากัน คนมากมายขนาดนี้พวกเขาก็ไม่รู้จักใครด้วยจะคิดหาวิธีอะไรได้ล่ะ ที่นี่ไม่เหมือนในประเทศจีนที่คนอื่นได้ยินชื่อบริษัทไหหลานจำกัด แล้วจะเห็นแก่หน้าของคุณชายเย่น ลูกน้องด้านหน้าที่นิสัยค่อนข้างตรงไปตรงมาได้ตะโกนใส่กลุ่มคนที่อยู่ด้านหน้าว่าคุณชายเย่นแห่งบริษัทไหหลานจำกัดอยู่ที่นี่คนด้านหน้าหลีกทางให้หน่อยสิ คนหนุ่มสาวที่อยู่ด้านหน้าหลายคนหันกลับมามองลูกน้องคนนั้นด้วยสีหน้าเหมือนมองคนโง่คุณชายเย่นอะไรกันไม่เคยได้ยินมาก่อนต่อแถวด้านหลังให้ดีๆเธอกูเข้าคิวมาวันหนึ่งแล้ว ยังได้ยืนอยู่หลังสุดเลย ผู้คนที่อยู่โดยรอบมองไปยังลูกน้องสองสามคนนั่นของเย้นเฉิงคงแล้วพากันหัวเราะออกมา อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นคุณชายอะไรก็ไม่มีความหมายหรอกเข้าแถวต่อไปเถอะ เย้นเฉิงต้องด่าเสียงต่ำๆด้วยความโมโหเหอะแม่งเอ้ยฉันไม่เชื่ออะไรแบบนี้หรอก ฉันต้องหาทางขึ้นไปให้ได้ ลูกน้องคนหนึ่งที่ค่อนข้างฉลาดหน่อยจู่ๆก็มีความคิดขึ้นมาจึงเอ่ยพูดว่าคุณชายครับคุณโปรยเงินดีไหมคนพวกนี้เมื่อเห็นเงินต้องรีบเข้าไปแย่งแน่นอน พวกเราก็จะได้ฉวยโอกาสนี้เข้าไป เย่นเฉิงตรงดวงตาเป็นประกายขึ้นมาทันทีดีมากไอ้น้องฉันจะยกความดีความชอบนี้ให้แก เย่นเฉิงตงหยิบกระเป๋าหนังออกมาแล้วรูดซิปมองธนบัตรสีแดงที่อยู่ด้านใน แล้วหัวเราะเห่อๆจากนั้นเอ่ยพูดว่าโชคดีที่ไม่ว่าฉันไปที่ไหน ก็จะพกเงินสดก้อนโตติดตัวไว้เสมอ ตอนนี้ ในที่สุดก็ได้มีโอกาสใช้สักที เยี่ยนเฉิงตงหยิบธนบัตรปึกหนึ่งออกมาจากกระเป๋าหนังแล้วตะโกนออกมาว่ามีเศรษฐีโปรยเงินแล้วทุกคนรีบมาแย่งเร็วเข้า ตะโกนจบธนบัตรสีแดงปึกหนึ่งได้ปลิวออกไปอย่างน้อยๆก็เป็นเงินหลายหมื่นหยวน แต่ว่าคนที่อยู่ด้านหน้าเหล่านั้นหันกลับมามองเย่นเฉิงตงแล้วสยยิ้มอย่างดูถูกพลางเอ่ยพูดว่าเก็บไว้เถอะวิธีการของแกน่ามีคนอื่นทำไปนานแล้ว จริงด้วย เมื่อครู่นี้มีเศรษฐีโปรยทองเท่าเมล็ดถั่วด้วยล่ะ ตอนนี้ต่อให้แกโปรยเพชรก็ไม่มีใครไปเก็บหรอก ผู้คนต่างพูดกันไปพูดกันมาพูดจนเย้นเฉิงตรงหน้าแดง ลูกน้องเอ่ยพูดด้วยสีหน้าเศร้าหมองทำยังไงดีครับคุณชายแม้แต่เงินคนพวกนี้ก็ไม่ต้องการแล้ว เย่นเฉิงตงมองไปรอบทิศแล้วตะโกนว่าอ้อมไปฉันไม่เชื่อว่าพวกมันจะล้อมภูเขาฟูจิลูกนี้จนเต็มหมดแล้ว ลูกน้องแต่ละคนสีหน้าขมขื่นภูเขาลูกใหญ่ขนาดนี้ให้อ้อมไปพวกเขาไม่เหนื่อยตายเลยเหรอ เร็วเข้าอย่าชักช้ากลับไปจะมีรางวัลให้อย่างงามเลย เย่นเฉิงตงพูดเร่ง ถ้าให้รางวัลอย่างงามต้องมีผู้กล้าออกมาทำงานให้ ลูกน้องทั้งสองสามคนกัดฟันแล้วหามเย่นเฉิงตงเดินอ้อมภูเขาฟูจิลูกใหญ่นี้ไป อิจิโร่มุรามาสะยืนอยู่บนยอดเขามองไปยังฝูงชนดำทะมึนที่อยู่ด้านล่างแล้วยิ้มเล็กน้อยพลางเอ่ยพูดอิจิโร่มุรามาสะขอขอบคุณชาวญี่ปุ่นทุกท่านที่ให้การเชียร์ ขณะที่พูดอิจิโร่มุรามาสะได้โค้งคำนับให้กับทุกคนด้วย ยอดเขาที่สูง 2,000 เมตรทำให้เสียงของอิจิโร่มุรามาสะดังไปไม่ถึงไหน แต่ว่าต่อให้ยืนอยู่ตีนเขาคนที่อยู่ไกลสุดเหล่านั้นก็ได้ยินเสียงของอิจิโร่มุรามาสะได้อย่างชัดถ้อยชัดคำ เห็นได้ว่าการฝึกตนของอิจิโร่มุรามาสะนั้นยากที่จะคาดเดาได้ ชาวญี่ปุ่นทุกคนต่างตกตะลึงกันอีกครั้ง คนที่อยู่ฝ่ายญี่ปุ่นทั้งหมดได้ส่งเสียงร้องเรียกดังกระหึ่มอีกครั้ง อาจารย์มุรามาสะต้องชนะอาจารย์มุรามาสะต้องชนะ สีหน้าชายจีนทุกคนดูแย่ลงมาเล็กน้อยดูเหมือนศักยภาพของอิจิโร่มุรามาสะคนนี้จะค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียว ชาวจีนต่างอดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงปรมาจารย์หลินที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน อิจิโร่มุรามาสะแข็งแกร่งขนาดนี้ปรมาจารย์หลินจะชนะเขาได้ไหมเนี่ย ทุกคนอดไม่ได้ที่จะเกิดความสงสัยขึ้นมาในใจ ทันใดนั้นพลังของชาวญี่ปุ่นได้ข่มขวัญชาวจีนอีกครั้ง ปรมาจารย์หลินนี่ทำไมถึงยังไม่มาอีกนะ กล้าให้อาจารย์มุรามาสรอเขาปรมาจารย์หลินคนนี้ช่างใหญ่โตเสียจริง ฉันว่านะเขาคงกลัวขึ้นมาแล้วล่ะไม่กล้ามาแล้วมั้ง ชาวญี่ปุ่นได้เริ่มพูดจาว่าร้ายหลินหยุนและได้ถือโอกาสข่มขวัญกำลังใจชาวจีนไปด้วย และครั้งนี้เสียงตอบโต้กลับจากชาวจีนได้เบาลงกว่าครั้งก่อนมาก ด้านหนึ่งเป็นเพราะศักยภาพที่อิจิโร่มุรามาสแสดงออกมาได้อย่างน่าตกใจถึง2ครั้ง ส่วนอีกด้านหนึ่งปรมาจารย์หลินกลับมาสายทำให้ชาวจีนต่างอดไม่ได้ที่จะเคลือบแคลงใจ จนถึงขนาดมีชาวจีนบางคนที่ข้องใจมากได้แอบกระซิบกระซาบเสียงเบาๆปรมาจารย์หลินคงไม่ได้กลัวขึ้นมาจริง หาจนไม่กล้ามาสู้แล้วใช่ไหม รอดูต่อไปแล้วกันอิจิโร่มุรามาสะยังไม่ได้รีบร้อนอะไร แล้วพวกเราจะรีบร้อนไปทำไมกัน ที่ตีนเขาภูเขาฟูจิกลุ่มคนที่อยู่ด้านท้ายสุดมุมหนึ่ง หลินหยุนได้พาฉินหลันไปพูดคุยกับหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่ง หญิงสาวคนนี้คือหลี่หมิ่นจูที่หลินหยุนเคยพบบนเรือสำราญ หลี่หมิ่นจูมองไปที่หลินหยุนด้วยหน้าตาตกตะลึงพลางยกมือสวยขาวดังหยกของเธอขึ้นมาปิดปากคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่านายคือปรมาจารย์หลิน หลินหยุนมองไปที่ชายชราชุดดำสองคนที่อยู่ด้านหลังหลี่หมิ่นจูพลางเอ่ยอย่างราบเรียบว่าฉันเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน ว่าภูมิหลังของเธอยิ่งใหญ่ขนาดนี้หลี่หมิ่นจูฝืนยิ้มออกมาพลางเอ่ยฉันแอบนั่งเรือสำราญออกไป เพราะหลีกหนีให้พ้นพวกเขาแต่คิดไม่ถึงเลยว่าเพิ่งขึ้นฝั่งมาก็ถูกพวกเขาหาตัวเจอ สำหรับเรื่องราวของหลี่หมิ่นจูหลินหยุนไม่ได้ซักถามมากนัก ตอนนี้เขาต้องสู้ในศึกใหญ่กับอิจิโร่มุรามาสะจึงไม่ค่อยวางใจเรื่องฉินหลันเท่าไหร่ ช่วยฉันดูแลหล่อนหน่อยนะหลินหยุนมองไปที่หลี่หมิ่นจูสีหน้าเคร่งขรึมขึ้นเล็กน้อย ฉินหลันเอ่ยเสียงเบาไม่ต้องห่วงฉันที่นี่มีชาวจีนมากขนาดนี้ฉันไม่เป็นไรหรอก นายเองต้องระวังตัวด้วยนะถ้าหากสู้อิจิโร่มุรามาสะไม่ไหว ก็อย่าฝืนมากเกินไปนะหลี่หมิ่นจูพยักหน้าหงึกๆแล้วรับปากว่านายเคยช่วยฉันไว้ ฉันต้องช่วยนายดูแลหล่อนเป็นอย่างดีแน่นอน นายวางใจเถอะ หลินหยุนพยักหน้า มีชายชราสองคนด้านหลังหลี่หมิ่นจูอยู่ด้วยต่อให้เป็นปรมาจารย์บูก็ทำร้ายฉินหลันไม่ได้หรอก เขาจึงวางใจขึ้นมาหน่อย ฉันไปละนะหลินหยุนมองไปที่ฉินหลันแล้วยิ้มเล็กน้อย จำคำพูดฉันเอาไว้นะฉินหลันเอ่ยพูดด้วยสีหน้าเป็นห่วงหลี่หมิ่นจูพูดโน้มน้าวด้วยเช่นกันหล่อนพูดถูก นายยังอายุน้อยอย่าฝืนมากเกินไปต่อให้ตอนนี้นายสู้ไม่ชนะเขาผ่านไปอีกสัก 2-3 ปีเขาอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนายแล้วก็ได้ คำพูดชาวจีนของพวกนายพูดเอาไว้ว่าลูกผู้ชาย10 ปีล้างแค้นก็ยังไม่สาย หลินหยุนมองออกนานแล้วว่าหลี่หมิ่นจูไม่ใช่ชาวจีนน่าจะเป็นคนเกาหลี สำหรับสำนวนจีนที่หล่อนเอามาใช้มั่วๆนั้นก็พอจะเข้าใจได้ วางใจเถอะฉันรู้ลิมิตของฉันดี พูดจบหลินหยุนได้เอามือสองข้างไขว้หลังแล้วมองไปที่ยอดเขาจากนั้นก้าวขาออกมาหนึ่งก้าว ทันใดนั้นร่างของหลินหยุนได้หายไปต่อหน้าต่อตาสาวสวยทั้งสองคนหลี่หมิ่นจูและฉินหลันไม่เข้าใจว่าพลังที่หลินหยุนแสดงออกมาเมื่อครู่นี้หมายความว่ายังไง แต่ว่าชายชราสองคนที่อยู่ด้านหลังหลี่หมิ่นจูกลับมีสีหน้าตกตะลึง ช่อง Tam Jai To Day บทที่818ปรมาจารย์หลินมาแล้ว หลินหยุนเดินไม่เร็วนักเขาค่อยๆเดินไปที่ยอดเขาเหมือนกับคนแก่ที่เดินเล่นอยู่ในสวน แต่ว่าทุกย่างก้าวของหลินหยุนทำให้เขาปรากฏกายห่างออกไปหลายสิบเมตร มีคนสังเกตเห็นหลินหยุนเข้าโดยบังเอิญแต่ว่าเมื่อตั้งสติได้หลินหยุนก็ได้หายตัวไปแล้วไปปรากฏกายขึ้นในอีกหลายสิบเมตรข้างหน้า หลินหยุนเดินผ่านกลุ่มคนที่อยู่ฝ่ายจีนหากเป็นคนธรรมดามาอยู่ตรงนี้คงเดินไปไหนได้ยากลำบาก แต่ว่าทุกก้าวที่หลินหยุนเดินไปผู้คนที่อยู่ด้านหน้าแทบจะหลีกทางให้เขาโดยอัตโนมัติมองไม่เห็นวิธีการเคลื่อนที่ของเขาเลยสักนิด ระหว่างเดินหลินหยุนได้ยินเสียงคนซุบซิบกันปรมาจารย์หลินคนนี้จะได้เรื่องไหมเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มาจริง หาหรอกนะ ถ้าเป็นแบบนั้นล่ะก็ พวกเราที่อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเชียร์เขามากมายจะไม่กลายเป็นเรื่องตลกหรอกเหรอ อีกคนหนึ่งได้พูดอย่างว้าวุ่นใจถ้าหากเขาถอนตัวกระทันหัน ไม่เพียงแต่พวกเราที่จะกลายเป็นเรื่องตลกทั้งประเทศจีนก็จะถูกล้อเลียนจากทุกประเทศทั่วโลก งั้นเขาก็จะกลายเป็นคนบาปของจีน วางใจเถอะฉันคิดว่าในเมื่อปรมาจารย์หลินกล้ามาท้าทายอิจิโร่มุรามาสะด้วยตัวเองถึงญี่ปุ่นแสดงว่าเขาต้องมั่นใจว่าจะเอาชนะอิจิโร่มุรามาสะได้แน่นอน ตอนนี้ปรมาจารย์หลินอาจจะกำลังรีบมาอยู่ก็ได้ เฮ้อป่านนี้แล้วยังไม่มาน่าเป็นห่วงจริงๆได้ยินกลุ่มคนวิพากษ์วิจารณ์กันหลินหยุนก็เร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นก้าวแต่ละก้าวไปได้ไกลถึง100เมตร แต่นี่ดูเหมือนจะเป็นความเร็วสูงสุดของหลินหยุนแล้ว สำหรับคนจีนเหล่านี้ที่มาเชียร์เขาระหว่างทางที่หลินหยุนมาจากโรงแรมเขาก็รับรู้ข่าวสารพวกนี้คร่าวๆแล้ว ตอนที่ได้ยินข้อมูลเมื่อครู่นี้แม้แต่เขาเองก็ประหลาดใจอยู่ไม่น้อย เขาคิดไม่ถึงว่าชาวจีนในทุกวันนี้จะมีเลือดรักชาติกันขนาดนี้ ไม่นานหลินหยุนก็ได้เดินผ่านฝ่ายญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นต่างพากันหัวเราะเยาะฉันว่าปรมาจารย์หลินคนนั้นเป็นแค่ไอ้คนขี้ขลาดหัวหดเหมือนเต่า ป่านนี้แล้วยังไม่มาคงไม่กล้ามาแน่นอน ฮ่าฮ่าแบบนี้ก็ยิ่งดีไม่ใช่เหรอ ดูสิว่าไอ้ชาวจีนหน้าโง่พวกนั้นยังจะกล้าอวดดีต่อหน้าพวกเราชาวญี่ปุ่นอีกไหม จริงด้วยคนเยอะกว่าแล้วยังไงล่ะแค่พวกหัวมังกุท้ายมังกรกลุ่มหนึ่งเท่านั้นปีนั้นชาวญี่ปุ่นต่อสู้ด้วยตัวเอง จนทำให้ชาวจีนผู้ยิ่งใหญ่ตกใจกลัวกันไปหมด ครั้งนี้ชาวญี่ปุ่นจะทำให้เกิดภาพเหมือนอย่างปีนั้นขึ้นอีกครั้ง แววตาของหลินหยุนมีความอำมหิตปรากฏขึ้นมาดูท่าทางชาวญี่ปุ่นจะไม่รู้สึกละอายใจต่อความผิดที่ได้ทำไว้ในปีนั้นเลยนะกลับภาคภูมิใจเสียอีก แต่ว่ามีหมาป่าชั่วร้ายตัวหนึ่งจ้องขมวบชาวจีนก็ไม่ถือเป็นเรื่องเลวอะไรอย่างน้อยทำให้ตอนนี้ชาวจีนรู้จักระแวดระวังภัยอยู่เสมอ แม้ในยามที่สงบ ไม่นานหลินหยุนได้ขึ้นไปถึงยอดเขายืนอยู่บนหินที่อยู่ตรงข้ามกับอิจิโร่ มุรามาสะ ผู้ชมที่อยู่บริเวณยอดเขาเห็นว่าจู่ๆได้มีชายหนุ่มปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าอิจิโร่มุรามาสะก็พากันตะโกนขึ้นทันทีไอ้หนุ่มไปเล่นที่อื่นไปที่นี่ไม่ใช่ที่ที่แกจะมาวุ่นวายไม่อยากตายก็รีบไปซะ ไอ้หนุ่มที่นั่นเตรียมไว้ให้สำหรับปรมาจารย์หลินไม่ใช่ที่ที่แกจะไปยืนได้รีบลงมาเดี๋ยวนี้ เมื่อเห็นว่าหลินหยุนไม่สนใจพวกเขาแม้แต่น้อย ทุกคนจึงโมโหขึ้นมาทันที นี่เป็นลูกหลานใครเนี่ยถึงได้ไร้มารยาทอย่างนี้ ผู้ปกครองของเขาล่ะไม่มีใครออกมาดูแลหน่อยเหรอที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เขาจะมาวุ่นวายได้นะ ทันใดนั้นข้างต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งมีหญิงสาวหน้าตาสวยงามสวมชุดกระโปรงแดงยืนอยู่ เธอมองไปที่หลินหยุนด้วยความสงสัย ทำไมฉันถึงได้คุ้นหน้าเจ้าหมอนี่จังเลย ชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาที่ยืนอยู่ด้านข้างหญิงสาวได้ใส่แย้ยิ้มพลางเอ่ยฉันก็รู้สึกคุ้นหน้าเหมือนกัน เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน จู่ๆหญิงสาวได้ร้องออกมาด้วยความตกใจอ้อฉันนึกออกแล้วนี่หลินหยุนไม่ใช่เหรอเป็นเพื่อนนักเรียนของพวกเราสมัยเรียนมัธยมปลายที่หลินโจวไง ชายหนุ่มเอ่ยพูดเธอหมายถึงไอ้เวรนั่นที่บ้านของเซี่ยอยู่ไว้เก็บมาเลี้ยงหน้าเหรอค่อนข้างเหมือนจริงๆด้วย หญิงสาวรีบพูดไม่ใช่เหมือนแต่เป็นเขาจริงๆเฮ้หลินหยุน นายมาที่นี่ทำไม รีบลงมาหญิงสาวโบกมือสองข้างให้กับหลินหยุนไม่หยุด หลินหยุนมองเธอด้วยสีหน้าที่ไร้ซึ่งอารมณ์ใด ฮ่าฮ่า หญิงสาวคนนี้เขาจำเธอได้เป็นหัวหน้าห้องตอนอยู่มัธยมปลายชื่อว่าเจ้าจือหลินเป็นคนสวยคนหนึ่งแต่ชอบพูดจาไม่ไว้หน้าคนอื่น เมื่อจบม. 4ก็ได้ย้ายโรงเรียนตามลูกเศรษฐีคนหนึ่งไป เจ้าจือหลินจับแขนของชายหนุ่มที่อยู่ด้านข้างอย่างตื่นเต้นแล้วพูดว่านายเห็นไหมเขาได้ยินที่ฉันตะโกนเรียกเขาด้วยล่ะยังหันมามองฉันด้วย เขาก็คือหลินหยุน ชายหนุ่มที่อยู่ด้านข้างหัวเราะอย่างเหยียดหยามออกมาเสียงดังแล้วเอ่ยพูดหลินหยุนตระกูลเซี่ยไล่แกออกจากบ้านแล้วหรือเปล่าถึงได้มาโผล่ที่นี่อยากหาเรื่องตายงั้นเหรอ คนที่อยู่บริเวณนั้นได้ยินเจ้าจือหลินและชายหนุ่มพูดเหมือนรู้จักกับหลินหยุนจึงได้แอบฟังเบาะแสเกี่ยวกับหลินหยุน เมื่อได้รู้ว่าหลินหยุนเป็นเพียงเด็กกำพร้าที่ถูกคนรับไปเลี้ยงจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าผู้คนบริเวณนั้นก็ได้ตะโกนด่าอย่างไม่เกรงกลัวอะไรขึ้นมาทันที ไอ้หนุ่มรีบไสหัวไปซะอย่ามาทำให้เสียเรื่องที่นี่นะ มีหน้าล่ะถึงได้ไร้มารยาทอย่างนี้ที่แท้ก็เป็นพวกไม่มีพ่อไม่มีแม่นี่เอง คนพวกนี้ด่าได้หยาบคายมากพวกเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อเชียร์ปรมาจารย์หลินรอมาตั้งนานขนาดนี้ปรมาจารย์หลินก็ยังไม่มาแต่กลับมีไอ้หนุ่มที่มาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าคนหนึ่งโผล่มา จึงรู้สึกเหมือนถูกปั่นหัว เลยเอาความโมโหไประบายใส่หลินหยุน ได้ฟังที่ทุกคนตะโกนด่าแล้วหลินหยุนก็ขี้เกียจไปสนใจ อิจิโร่มุรามาสะที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามมองไปที่หลินหยุนพลางยิ้มเล็กน้อยแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมา เมื่อรอให้คนพวกนี้ด่าจบแล้วอิจิโร่มุรามาสะจึงค่อยๆเอ่ยพูดปรมาจารย์หลิน ในที่สุดก็มาสักทีนะ ประโยคนี้ถูกอิจิโร่มุรามาสะใช้พลังกระจายเสียงดังออกไปทั่วเหมือนครั้งที่แล้วเพียงชั่วพริบตาเดียวผู้คนทั้งหมดที่อยู่ตั้งแต่ยอดเขาจนถึงตีนเขาต่างก็ได้ยินกันหมด ทุกคนที่อยู่บริเวณยอดเขาต่างพากันตะลึงจากนั้นได้หันไปมองหารอบทิศทางกันไม่หยุด ปรมาจารย์หลินมาแล้วอยู่ไหนล่ะทำไมฉันยังไม่เห็น จากนั้นผู้คนเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้กระทันหัน สายตาของทุกคนต่างจับจ้องไปที่หลินหยุน ที่อาจารย์มุรามาสพูดถึงคงไม่ใช่ไอ้หนุ่มนี่หรอกใช่ไหม เขาคือปรมาจารย์หลินงั้นเหรอจะเป็นไปได้ยังไง ดูเหมือนอิจิโร่มุรามาสต้องการทำให้ทุกคนเชื่อจึงได้เอ่ยพูดอีกประโยคหนึ่งเขาก็คือปรมาจารย์หลินจริงแท้แน่นอน ตอนนี้ทุกคนต่างไม่เต็มใจเชื่อ จู่ๆในที่นั้นก็เงียบกริบทันทีมีเพียงเสียงลมพัดต้นไม้ไปมา ผ่านไปครู่หนึ่ง ถึงได้มีคนร้องออกมาด้วยความตกใจ อายุน้อยขนาดนี้จะเป็นปรมาจารย์หลินได้ยังไงกันอาจารย์มุรามาสจำคนผิดหรือเปล่าเนี่ย ในเมื่ออาจารย์มุรามาสพูดขนาดนี้แล้วแสดงว่าไม่ผิดแน่นอน คิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าไอ้หนุ่มนี่คือปรมาจารย์หลิน ผู้คนต่างๆค่อยๆยอมรับความจริง แต่ว่าชาวญี่ปุ่นกลับแสดงปฏิกิริยาตอบกลับกระทันหันปรมาจารย์หลินคนนี้ก็คือไอ้หนุ่มที่อายุเพิ่ง20ต้นๆเนี่ยนะ ฮ่าฮ่างั้นอาจารย์มุรามาสต้องเป็นฝ่ายชนะแน่นอน ไอ้พวกจีนหน้าโง่รออับอายขายขี้หน้าได้เลย อาจารย์มุรามาสต้องชนะอาจารย์มุรามาสต้องชนะ ชาวญี่ปุ่นมีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ฮึกเหิมตะโกนออกมาเสียงดังยิ่งตะโกนก็ยิ่งดังมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ผ่านไปสักพักเจ้าจือหลินกับแฟนของเธอถึงตั้งสติขึ้นมาได้ ทำไมหลินหยุนถึงได้กลายเป็นปรมาจารย์หลินล่ะเจ้าจือหลินอ้าปากค้างแล้วเอ่ยถามไม่สนภาพลักษณ์กุลสตรีเลยทีเดียว ฉันก็แม่งอยากรู้เหมือนกัน ทำไมมันถึงได้กลายเป็นปรมาจารย์หลินไปได้ ชายหนุ่มมีสีหน้าไม่เข้าใจพลางเอ่ยพูด คงจะโกหกหลอกลวงแหละแล้วแอบอ้างมาใช้ชื่อปรมาจารย์เจ้าจือหลินคาดเดา งั้นคราวนี้มันคงเจอผิดคนแล้วล่ะ อาจารย์มุรามาสะเป็นถึงอันดับหนึ่งในโลกบูของญี่ปุ่นปรมาจารย์หลินอย่างมันกล้าท้าทายอาจารย์มุรามาสะนี่มันหาเรื่องตายชัดๆเจ้าจือหลินยังคงมีสีหน้าคาดไม่ถึงฉันยังคิดไม่ออกเลยจริงๆว่าหลินหยุนทำยังไงถึงได้หลอกคนจีนมากมายขนาดนี้ด้วยทุกคนต่างข้ามน้ำข้ามทะเลมาเชียร์เขา ไม่ได้ฉันต้องเปิดโปงเขาจะให้ทุกคนถูกเขาหลอกไม่ได้เจ้าจือหลินเอ่ยพูด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ